สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว กะว่าจะต้มยำพวงไข่ครับวันนี้ นะ ก็จะมีพวงไข่แล้วซื้อมาก็50 บาทครับผม นี่สามเกลอ ก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็หอม บุบๆครับผมแล้วก็ รากผักชีครับ นี่ จะมีมะขามเปียกนะเดี๋ยวไปคั้นครับผม กระเทียม พริก ก็จะไปโขลกรวมกัน ก็จะมีใส่ นะครับ พริกเผา มาดูกัน 2 เมนูครับวันนี้ หม้อเดือดแล้วครับผม สามเกลอ ลงไปเลย ชวบ ตามลงไป นี่ พริกเผาตามลงไปครับ สักหน่อยหนึ่ง โอเค ตามไปด้วยน้ำมะขามเปียกครับ โอ้โห สุดอะ น่าจะเปรี้ยวนะครับเนี่ย เติมเต็มที่ ใส่ไปเลย ชิบพวงไข่นะครับ รอให้ เขาสุกสักนิดหนึ่ง ก็ ปรุง รสตามใจชอบเลยครับเมนูนี้ มาดูนะครับหน้าตาจะเป็นยังไง ไปครับผมเมนูที่2ใส่น้ำมันสักนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ ผัดให้หอมครับผม วัตถุดิบลงไปเลย ตับหมูครับตับหมู ก็จะ ผัดไปพอประมาณนะครับอย่าให้ อย่าสุกเยอะเพราะว่า ถ้าสุกเยอะเกินไป ตับหมูจะแข็ง แล้วจะไม่อร่อยครับ นี่ได้ประมาณนี้ครับก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ชับ ประมาณนี้ นิดหน่อย เอาตามใจเลยนะครับผม <coughs> ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอย โอ้โห เต้าเจี้ยวสักหน่อยนึงครับ เต้าเจี้ยวจะมีความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็มสักหน่อยหนึ่ง เมนูง่ายๆครับ ตามด้วยดอกหอมเลย โคเลโคเล อร่อยแน่นอน ได้ประมาณนี้ครับผม นี่โอ้ย ต้มยำพวงไข่ครับ นี่ ข้าวสวยอยู่ไหน อยู่นี่ ครับ อุ้ยร้อนๆจัดไปครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยว เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ